ท่านอิบนุอับบาสนะครับได้ถามว่าคำว่าอะฮลุลเบตตรงนี้คือใคร ท่านอิบนุญะบีรก็บอกว่าอาลีมุฮัมมัดคือวงวานของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นอาลีมุฮัมมัดเนี่ยที่เราอ่านศอลาวาตให้กับพวกเขาเนี่ยในละหมาดเนี่ย วันหนึ่ง5 ครั้งเนี่ยนะครับพวกเขาจึงมีความสำคัญนะฮะถ้าไม่สำคัญนั้นกุรอานไม่กล่าวเอาไว้นะครับ แล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลายังได้กล่าวอีกว่า กุลลาอัสอะลุกุมอะลัยฮิอัจรอนกุลลาอัสอะลุกุมอะลัยฮิอัจรอนจงกล่าวเถิดจงบอกไปเถิดว่าฉันเนี่ยลาอัสอะลุกุมอะลัยฮิอัจรอนฉันเนี่ย ไม่ได้ขอพวกท่านในค่าเป็นค่าตอบแทนในการที่ ท่านนบีมาประกาศเรียกร้องคนไปสู่สัจธรรมเนี่ยนบีไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเลย นะครับอิลลัลมาวัดดะตะฟิลกุรบาเว้นแต่ขอให้อะไรครับให้มีความรักต่อเครือญาติการที่นบีดะวะห์ฮักเชิญ ชวน ผู้คนไปสู่สัจธรรมเนี่ยไม่ต้องการเรื่องทรัพย์สินเลยแต่ขอให้มีความรักต่อใครครับ มาวัดดะตะฟิลกุรบามาวัดดะตะฟิลกุรบาก็คืออะฮลุลเบตนั่นเองหรืออาลีมุฮัมมัดนั่นเองนะฮะ ส่วนหะดีษอะฮลุลเบตก่อนใน อายัตอะฮลุลเบตก่อนหน้านี้ มีความเห็นแตกต่างกันพอสมควรว่าเป็นใครบ้าง แต่ในอายัตเนี่ย คืออาลีมุฮัมมัดนะครับเมื่อกี้ผมสลับกันอาลีมุฮัมมัดเนี่ยหมายถึงอายัตนี้นะฮะ อีกหะดีษหนึ่งนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับเป็นหะดีษที่ฮัสซันนะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนีตาริกุนฟีกุม มาอินตะมัสซักตุมบิฮีลันตะดิลลูบะดี แท้จริงแล้วเนี่ยฉันได้ทิ้งไว้ให้กับพวกเจ้า หากว่าพวกเจ้ายึดมันไว้พวกเจ้าจะไม่หลงทาง กีตาบุลลอฮ์ สิ่งที่ท่านนบีทิ้งเอาไว้ก็คือกีตาบุลลอฮ์ คัมภีร์ของอัลลอฮ์ คัมภีร์ของอัลลอฮ์เนี่ยก็คือเป็นฮับลุนมัมดูดเป็นสายเชือกที่ยาวเชื่อมโยงมามินัสสมาอิลัลอาร์จากฟากฟ้าสู่แผ่นดิน วะอิตรอตีอะฮละบัยตีอันแรกก็คืออัลกุรอานอันที่สองก็คือ อิตรอตีอะฮละบัยตีอิตรอตีก็คือลูกหลานของฉัน วะอะฮละบัยตีครอบครัวของฉัน คำว่าอิตรอตีเนี่ยพอไปเปิดดูในอัลกอมูสอัลมาอานีเนี่ยหมายถึงว่านัสลุรรจุลเชื้อสายของคนคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าอิตรอตีเนี่ย ก็คือนบีได้ทิ้งเอาไว้ นะฮะ หากเรายึดอันเนี้ยเราจะไม่หลงทาง นะครับ อัลกุรอานและก็อิตรอตีนะครับซึ่งเราจะพบว่าในสำนวนของหะดีษเนี่ยบางสำนวนหะดีษก็จะเป็นกิตาบุลลอฮ์วะซุนนะตี บางอันก็เป็นกิตาบุลลอฮ์วะอิตรอตีฉะนั้นทั้งคู่ย่อมมีความสำคัญนะครับ ซึ่งหะดีษดังกล่าวเนี่ยก็เป็นหะดีษที่ฮะซันนะ อีกหะดีษหนึ่งนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบเทียบว่า อะห์ลุลบัยตีเนี่ยคนที่เป็นคนในครอบครัวของฉันเนี่ย ท่านนบีได้เปรียบเทียบว่า เหมือนกับอะไรครับกะซฟีนะตินนูฮ์ เหมือนกับเรือของนบีนูฮ์ มันรักิบาฮานะจาใครก็ตามที่ขึ้นเรือนบีนูฮ์เนี่ยเขาก็จะปลอดภัย และใครก็ตามว่ามันตะคอลละฟะอันฮาทิ้งไม่ยอมขึ้นเรือนบีนูฮ์เนี่ยเขาก็จะต้องจมลงไป หะดีษนี้ก็เป็นหะดีษที่อิหม่ามฮากิมได้ตัดสินว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ ตามเงื่อนไขของอิหม่ามมุสลิม แม้ว่าจะมีการตัดสินหะดีษที่เห็นต่างกันบ้าง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอะห์ลุลเบตเนี่ยมีตั้งแต่ดออีฟจนไปถึงซอฮีฮ์เลย ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันไปในเรื่องต่างๆแต่หลายๆหะดีษก็เป็นที่ซอฮีฮ์หลายๆหะดีษก็เป็นที่ฮะซันและหลายหะดีษก็เป็นที่ดออีฟนะครับ